วันนี้ค่ะหนุ่ม Tui Kiatkamol นะคะนำทีมเพื่อนๆนักแสดงเข้ากรมกันแล้วนะคะ เพื่อรายงานตัวเป็นลูกประดู่ราชนาวีที่เท่ที่สุดของพศนี้นะคะ ขอกรี๊ดหนุ่มในเครื่องแบบกันหน่อยนะคะ ยิ่งแอบมองก็ยิ่งเห็นความเท่ภายใต้เครื่องแบบราชนาวี ทั้งพระเอกตุ้ยมา Kong Sorravich รวมในนักแสดงอีกครับเรื่องที่ค่าย Quiz and Quest เลือกมาถ่ายทอดชีวิตลูกทัพเรือ โดยตบเท้านักแสดงนะคะ เข้าร่วมพิธีบวงสรวงเมื่อเช้านี้กัน ที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ณกองบัญชาการกองทัพเรือ ก่อนจะเปิดกล้องให้ผู้การนาวินหรือหนุ่มตุ้ย ปฏิบัติการลับลวงพรางหัวใจนางเอกหยาดทิพย์ที่เล่นเป็นคุณหนูอีทนำทีมสาวเบลและสาวไอซ์ใช้ความสวยนะคะป่วนทีมลูกประดู่สุดทะเลนแก๊งนี้ให้คุณผู้ชมต่อมฮากระจายกันแล้วล่ะ
ครับผมรู้สึก เป็นคลังๆนะ
ใช่
ค่ะ
รอบนี้
ค่ะก็รู้สึกเป็นครั้งแรกค่ะที่ที่ได้มาแบบทำพิธีที่นี่ค่ะ
ครับแล้วก็ค่อนเอ่อค่อนข้างจะดูเป็นพิธีการมากกว่าเดิมเพราะว่าเอ่อเกี่ยวข้องกับกองทัพเรือฮะครับเป็นอะไรที่ใฝ่ฝันมากฮะเพราะว่าตอนสมัยก่อนไปสอบเท่าไหร่ก็ไม่ได้เป็นนะพอไปตรงนี้ใส่ใส่ได้เฉยเลยฮะฮะ
หล่อค่ะหล่อ
ว้าวฮะ
ดูดีเลยค่ะ
ครับเดี๋ยวมาเอาเงินไปด้วย
คือเราดูจากบทมันสนุกแน่นอน ก็เป็นเพื่อนของน้องหยาด ผมก็เป็นเพื่อนของตุ้ย
ใช่เพื่อนของหยาด ใช่
ก็มาเจอกัน
เวลาเจอหน้ากันก็
ถึงเนื้อถึงตัวตลอดครับ
อืมต่อยต่อยต่อยเตะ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 
คือมือเขาเนี่ยถึงหน้าผมตลอดเวลา
อืมแหมนะคะ น่ารักขนาดนี้ก็ต้องติดตามกันดูให้ดีๆนะคะ เราก็จะเก็บเบื้องหลังสนุกๆมาฝากกันอีกเรื่อยๆค่ะ